มาถึงช่วงพี่จ้อจราจรนะครับมาดูความคืบหน้าล่าสุดของโครงการรถเมล์ไฟฟ้าของไทยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยทดลองเดินวิ่งกันไปปีที่แล้วนะฮะ
ค่ะ
วันนี้จะเปรียบเทียบกับรถเมล์ไฟฟ้าของต่างประเทศด้วยใช่ไหมครับพี่จ้อ
ใช่ครับคุณไก่คุณเอิญครับดูสิครับว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำกับสิ่งที่เขาทำอยู่นะครับอะไรที่จะมาเป็นข้อเปรียบเทียบกันได้บ้างครับ มาครับ สวัสดีครับกิติพันธ์นุตายกุลนะครับจอจราจรของท่านในช่วงของเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะครับสำหรับเรื่องของรถเมล์ไฟฟ้านะครับล่าสุดทางกระทรวงคมนาคมครับก็ได้ยกเลิกการของงบประมาณสนับสนุนกับกระทรวงพลังงานไปแล้วนะครับสำหรับรถเมล์ไฟฟ้าจำนวน ยี่สิบ คันเพราะว่ามีขั้นตอนในการพิจารณาที่ค่อนข้างจะนานและซับซ้อนนะครับในขณะที่บอร์ดของขสมกนั้นก็ได้มีการเห็นชอบนะครับในการสั่งซื้อรถเมล์ไฟฟ้า สองร้อย คันและขณะนี้ก็กำลังยื่นเรื่องให้กับกระทรวงคมนาคมนั้นได้พิจารณาอยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับเนื้อหาอยู่ที่การชาร์จไฟของรถเมล์เหล่านี้ครับซึ่งถ้าหากว่าเราไปดูตัวอย่างในต่างประเทศนะครับเราจะเห็นได้ว่าการชาร์จที่นั่นสามารถที่จะชาร์จได้เร็วและก็บริหารจัดการได้ง่ายด้วยครับไปดูครับ ถามว่ามันชาร์จกันยังไงครับรถเมล์ครับมีชุดแบตเตอรี่เห็นไหมครับจะอยู่ทางด้านบนของตัวรถครับมีระบบขับเคลื่อนมอเตอร์ไฟฟ้ามีระบบเบรกนะครับซึ่งเหยียบเบรกปุ๊บก็จะชาร์จพลังงานกลับไปที่แบตเตอรี่ได้และสำคัญอยู่ตรงนี้ครับคือตัวชาร์จซึ่งอยู่บนด้านบนของตัวรถเมล์นั่นเองนะครับ พาท่านผู้ชมไปในหลายๆประเทศนะครับไปที่ประเทศสวีเดนกันก่อน สวีเดนนี่เขาใช้รถเมล์ไฟฟ้ากันนานแล้วนะครับดูครับว่าเขาชาร์จกันยังไงครับหัวใจอยู่ที่ด้านบนครับเวลาเขาไปที่ป้ายรถเมล์นะครับเครื่องชาร์จนั้นก็จะหล่นลงมาจากทางด้านบนนะครับที่ป้ายรถเมล์ที่เยอรมนีก็เหมือนกันครับที่สตุตการ์ดครับคนขับต้องเล็งสักนิดนึงนะครับพอเล็งได้ที่ปุ๊บอยู่ใกล้กับตัวชาร์จแล้ว ที่ชาร์จจากตัวด้านบนนะครับก็จะลงมาครับทำการชาร์จชาร์จแป๊บเดียวนะครับประมาณ สี่ถึงห้า นาทีเท่านั้นนะครับไม่ใช่ชาร์จนาน หกถึงแปด ชั่วโมงนะครับชาร์จเสร็จปุ๊บนะครับผู้โดยสารอาจจะยังไม่ทันขึ้นซะหมดดี ก็จะหุบกลับขึ้นไปนะครับแบบนี้นะครับนี่คือที่เยอรมันนะครับถามว่าต่างประเทศในเอเชียมีไหมจีนมีครับดูครับแต่ถ้าแทนที่จะเป็นล่างบนลงล่างนะครับนี่เป็นล่างขึ้นบนแทนครับ ลักษณะการทำงานเนี่ยคล้ายกันนะครับนี่ที่จีนนะครับ ถามว่ารูปแบบอื่นมีไหมมีนะครับที่เยอรมันอีกเหมือนกันครับเป็นลักษณะเป็นหัวเสียบนะครับจะมีรางอยู่เห็นไหมครับชาร์จแบบนี้จะเป็นหัวเสียบชาร์จชึบเสียบเข้าไป นี่จะเร็วนะครับสิบห้าวินาทีเท่านั้นนะครับตามข้อมูลอ้างอิงครับและล่าสุดนะครับเป็นการชาร์จแบบไร้สายครับดูครับ นี่คือที่สหราชอาณาจักรนะครับดูนะครับชุดชาร์จนั้นจะลงมาเลี่ยพื้นนะฮะดูฮะ หลังจากนั้นจะทำการชาร์จไม่กี่นาทีครับผู้โดยสารขึ้นไปปุ๊บก็จะทำการชาร์จเสร็จทันที หุบกลับขึ้นไปครับนี่เป็นการชาร์จระหว่างทางนะครับซึ่งสามารถทำได้ตลอดรายทางนะครับข้อดีของการชาร์จระหว่างทางนั้นก็คือว่าแบตเตอรี่ของตัวรถเมล์นั้นไม่จำเป็นจะต้องใหญ่จำนวนก็ไม่ต้องมากนะครับเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายก็จะน้อยและที่สำคัญก็คือว่าการแบกน้ำหนักของตัวรถเมล์เองก็จะแบกไม่มากการกินไฟก็จะน้อยการวิ่งก็จะวิ่งได้มากถ้าขสมกดูอยู่หรือว่ากระทรวงคมนาคมดูอยู่นี่น่าจะเป็นไอเดียที่ดีนะครับดีกว่าการชาร์จที่ปลายทางอย่างเดียวหรือว่าการสลับแบตเตอรี่ในชุดใหญ่ๆนะครับคุณไก่คุณเอื้อนครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ นี้เดี๋ยวถ้าไทยเอามาใช้นี่ก็ต้องเตรียมที่ชาร์จเอาไว้ด้วยนะคะ